สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องการหาร เราจะหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ สิบแปด หารจำนวนใด เท่ากับ สอง เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า สอง คูณอะไร จะได้ สิบแปด สอง คูณจำนวนใด จะได้ สิบแปด โดยการท่องสูตรคูณสอง สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณห้าเป็นสิบ สองคูณหกเป็นสิบสอง สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ สองคูณแปดเป็นสิบหก สองคูณเก้าเป็นสิบแปด สอง คูณเก้า เป็นสิบแปด ก็จะได้ สิบแปด หาร เก้า เท่ากับ สอง ยี่สิบเอ็ด หารจำนวนใด เท่ากับ สาม เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า สาม คูณอะไร จะได้ ยี่สิบเอ็ด สาม คูณอะไร จะได้ยี่สิบเอ็ด โดยการท่องสูตรคูณสาม สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสี่เป็นสิบสอง สามคูณห้าเป็นสิบห้า สามคูณหกเป็นสิบแปด สามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด สาม คูณเจ็ด เป็นยี่สิบเอ็ด ก็จะได้ ยี่สิบเอ็ด หาร เจ็ด เท่ากับ สาม สิบสอง หารจำนวนใดเท่ากับ สี่ เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า สี่ คูณอะไร จะได้ สิบสอง สี่ คูณอะไร จะได้ สิบสอง โดยการท่องสูตรคูณสี่ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสามเป็นสิบสอง สี่ คูณสาม เป็นสิบสอง ก็จะได้ สิบสอง หาร สาม เท่ากับ สี่ ยี่สิบ หารจำนวนใด เท่ากับ ห้า เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่าห้า คูณอะไร จะได้ยี่สิบ ห้า คูณอะไร จะได้ยี่สิบ โดยการท่องสูตรคูณห้า ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ ห้า คูณสี่ เป็นยี่สิบ ก็จะได้ ยี่สิบ หาร สี่ เท่ากับ ห้า ยี่สิบสี่ หารจำนวนใด เท่ากับ หก เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่าหก คูณอะไร จะได้ยี่สิบสี่ หก คูณอะไร จะได้ยี่สิบสี่ โดยการท่องสูตรคูณหก หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หกคูณสามเป็นสิบแปด หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ หก คูณสี่เป็นยี่สิบสี่ ก็จะได้ ยี่สิบสี่ หาร สี่ เท่ากับ หก สิบสี่ หาร จำนวนใด เท่ากับ เจ็ด เป็นการหาร เวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า เจ็ด คูณอะไร จะได้ สิบสี่ เจ็ด คูณอะไร จะได้ สิบสี่ โดยการท่องสูตรคูณเจ็ด เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ เจ็ด คูณสองเป็นสิบสี่ ก็จะได้ สิบสี่ หาร สอง เท่ากับ เจ็ด สามสิบสอง หารจำนวนใด เท่ากับ แปด เป็นการหาร เวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า แปด คูณอะไร จะได้ สามสิบสอง แปด คูณอะไร จะได้ สามสิบสอง โดยการท่องสูตรคูณแปด แปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ แปดคูณสี่เป็นสามสิบสอง แปด คูณสี่เป็นสามสิบสอง ก็จะได้ สามสิบสอง หาร สี่ เท่ากับ แปด สิบแปด หารจำนวนใด เท่ากับ สาม เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบเราจะดูว่า สาม คูณอะไร จะได้ สิบแปด สาม คูณอะไร จะได้ สิบแปด โดยการท่องสูตรคูณ สาม สามคูณหนึ่งเป็น สาม สามคูณสองเป็น หก สามคูณสามเป็น เก้า สามคูณสี่เป็น สิบสอง สามคูณห้าเป็น สิบห้า สามคูณหก เป็น สิบแปด สามคูณหก เป็น สิบแปด ก็จะได้ สิบแปด หาร หก เท่ากับ สาม สิบสอง หารจำนวนใด เท่ากับ สอง เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า สอง คูณอะไร จะได้ สิบสอง สอง คูณอะไร จะได้ สิบสอง โดยการท่องสูตรคูณสอง สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณห้าเป็นสิบ สองคูณหกเป็นสิบสอง สอง คูณหก เป็นสิบสอง ก็จะได้ สิบสอง หาร หก เท่ากับ สอง ยี่สิบเจ็ด หารจำนวนใด เท่ากับ เก้า เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า เก้า คูณอะไร จะได้ ยี่สิบเจ็ด เก้า คูณอะไร จะได้ ยี่สิบเจ็ด โดยการท่องสูตรคูณ เก้า เก้า คูณ หนึ่ง เป็น เก้า เก้า คูณ สอง เป็น สิบแปด เก้า คูณ สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด เก้า คูณ สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด ก็จะได้ ยี่สิบเจ็ด หาร สาม เท่ากับ เก้า อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.